แต่เพลงต่อไปมาได้เลยนะฮะ แรงใจหน้าจอ ขอบคุณครับ
ขออนุญาตส่งต่อเวทีตรงนี้ให้ไรอัลต่อได้เลยนะครับ
ให้เหนื่อยเท่าไร ได้นอนก็หายไม่บ่น แต่เรื่องความจนนอนกี่คืนมันก็ไม่หาย ผ่านเดือนผ่านวัน เหมือนมันจะผ่านไม่ได้ที่ยังหายใจ เพราะรู้ว่ายังมีเธอ บากบั่นทำงาน ทุกวันไม่เคยแน่นาน โดดเดี่ยวเพียงกายหัวใจมันคงเสมอ จะไกลแค่ไหน จุดหมายนั้นต้องมีเธอ ข้างทางจะไม่พลั้งเผลอ เพราะรู้ว่ามีคนรอ เหนื่อยแค่กายมันคงจะไม่เท่าไร แต่ที่หัวใจ ก็มีบางทีที่ท้อ เมื่อมองมือถือก็พร้อมที่จะสู้ต่อ รูปคนที่อยู่หน้าจอ คนนี้นี่คือแรงใจ ก่อนคมตานอนเคยถอนหายใจทุกที แต่มาวันนี้ มองบนจอความท้อก็หาย สักวันเถิดหนา บนฟ้าคงจะเห็นใจ จุดหมายที่เคยตั้งไว้ จะไปพร้อมคนที่รอ เหนื่อยแค่กายมันคงจะไม่เท่าไร แต่ที่หัวใจ ก็มีบางทีที่ท้อ เมื่อมองมือถือ ก็พร้อมที่จะสู้ต่อ รูปคนที่อยู่หน้าจอ คนนี้นี่คือแใจ ก่อนคมตานอนเคยถอนหายใจทุกที แต่มาวันนี้มองบนจอความท้อก็หาย สักวันเถิดนา บนฟ้าคงจะเห็นใจ จุดหมายที่เคยตั้งไว้ จะไปพร้อมคนที่รอ สักวันเถิดนา บนฟ้าคงจะเห็นใจ จุดหมายที่เคยตั้งไว้ จะไปพร้อม คนใน จอ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ